ค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ เอาอันนี้มาใส่มันไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะคะ แต่คุณย่าจะใส่ <laughs> อันนี้มันเป็นอัน วันคริสต์มาสใช่ไหมเอ่ย วันวาเลนไทน์ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรัก อันนี้ดอกนะคะ ดอกนะ ในงานนะคะที่ทุ่งนานะคะ เก็บมาเป็นที่ระลึกนะคะ ไว้ตลอดตัวอยู่ไกลใจอยู่ใกล้นะคะ คิดถึงพี่น้อง คิดถึงนายช่างคุณนายสวนผักนะคะ คิดถึงสิ่งดีๆมากมายนะ คิดถึง FC ทั่วโลก คิดถึง คนดีนะคะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เอ้า มดหรืออะไร <laughs> เอานะคะ มดเหรอ คุณย่าชอบอะไรมากินนะคะ นี่ก็กินมะขาม กินมะม่วง กินตลอดเวลานะคะ นางเลยนะคะ ประตูจะได้เจาะแล้วนะ <laughs> โอ้ล้อเล่น ถึงขนาดนั้นนะคะ ประตูใหญ่มาตรฐานอยู่แล้วสูงนะคะ วันนี้ก็ไปฟังคุณนายสวนผักมาแล้วนะคะเนาะ น่ารักมากๆเลยนะคะ <laughs> ทำเห็ดหรือนะคะ คุณนายสวนผักท่านจะ ขยันนะคะเนาะ ขยันทั้งผัว ขยันทั้งเมียนะคะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะคะเนาะ เมื่อเช้าแชร์ไว้ในกลุ่มอยู่ <laughs> อยู่ไหนก็มีความสุขค่ะคนเรานะคะเนาะ ไม่เขาเรียกว่าอยู่ที่ไหนใจก็มีสุขนะคะ <laughs> ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้านจำปาดง ว่ามีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู้ <laughs> สู้ๆเอาไว้ไหนก็เอาดอกไว้ก่อน ลุงพลสู้สู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลคนบ้านจำปาดง บ่มีหยัง ดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู้เด้อ วันนั้นใส่อย่างนี้ป้าทักใช่ไหม <laughs> FC ทั่วแดน แฟนแฟนละร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแรงใจลุงพลป้าแตนยกสูงไปหน่อยใช่ไหม <laughs> สายทานน้ำใจ หลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮักอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจ ไม่รักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา ความฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ คริสต์มาสกับวันวาเลนไทน์มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> ทำความดี บางทีบ่มีใครฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา ความฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้ๆ สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้ๆ สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา ความฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ดูนะคะ แล้วหัวเราะนะคะ ยิ้มนะคะ วันนี้คุณป้าทำสวน อันนี้เหรอ ทำเห็ดฟางเหรอ ลุงหัวเราะใส่นะคะเนาะ ฟังคุณลุงคุณป้าทุกวันนะคะ แม่แม่จ๋า เอ้า <laughs> น่ารักเนาะค่ะ <laughs> วันวาเลนไทน์นะคะ ยังไม่จบนะ ยังอันนี้ไม่หมดนะคะแม่ๆ นะคะ คลิปเยอะเลยนะ น่ารักนะคะ ดูไปก็ยิ้มไปนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆ เลย <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ลุงให้ป้าเสมอนะคะ เมื่อเช้าไปดูช่องพ่อจิมนะ พ่อจิมบอกว่าลืมวันวาเลนไทน์ใช่ไหม หรือว่าจัดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูในกลุ่มก่อนนะคะ ไปดูในกลุ่มก่อน ไปดูในกลุ่มก่อน <laughs> ยังไม่สบายอยู่หน่อยๆนะคะ เนาะสวแล้วก็เป็นแบบนี้ อากาศมันเปลี่ยน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ <laughs> จัดหรือเปล่านะคะ ไม่จัดละมั้ง เมื่อเช้าแชร์ไว้นะ จัดหรือเปล่า
ชาแนลนะคะทุกคน หัวยุ่งหัวหยองละงานนี้ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะทุกคน
นี่6 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวดูอันใหม่ป้าลงอยู่ไหม โอมลงคลิปได้เวลาดูก่อนอะไรนี่ยุงไม่ได้หยุดขำอันนี้ไม่มีลุงไม่ได้จัดนี่ เพราะจิมลืมกะ
เหลี่ยมตานะพี่น้อง เหลือสองตา สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องมนโอมชาแนลนะคะทุกคนก็ ตอนนี้ลุงพันธุ์ นะคะกำลังเอาเชื้อเห็ดมาลงก่อนเพราะว่าอยู่รถเดี๋ยวมันร้อน
อืม
ก็เลยจะมาดัดแปลงตรงศาลากระท่อมน้อยตรงนี้นะคะทำเป็นโรงเรือน
โอ้
เพาะเห็ด
เห็ดอะไรป้าคะ
ฟางก่อนนะคะ
เห็ดฟางเนาะ
มันน่าจะเย็นกว่าตรงที่ เป็นพยางของเรา มาแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราเอาเชื้อเห็ดลงก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหาที่วางกับลงตรงไหนเนี่ย
<laughs> เพราะเห็ดฟาง
เดี๋ยวเราจะมาขนกันค่ะทุกคน จะขนมาทางไหน ก็ว่ากันอีกทีนึง
เยี่ยมมากเลยป้าขยันนะคะ
เอามา เปิดท้ายไปก่อนไม่ได้บอก เอาจอดไปนี่แหละเปิดท้ายไปก่อนไปยัง ว่า เงื่อนทาง โอเคทุกคน อ๋อใส่ถุงไว้ให้
ครับ
เขาต้องแกะออก
แพ็คนึงมันจะมีอยู่15ถุง
ถ้าให้กระท่อมอยู่นะเอาสแลมมาคุ้มกระท่อม เนี่ย เอาสแลมมาคุมกระท่อมเนี่ยเอาค้นออกทั้งหมดนี่นะ เพราะมันบ่หลายปานใด
อันนี้บ่ตัวนี้
ตัวนั้น
อันนี้เอามาเห็นอย่างครับ
ที่แรกว่าสิว่าพอแล้วแต่เขาว่าเห็ดฟางมันมาความเย็นมาสั่นว่ะ
อ๋ออันนี้เอาเก่าแล้วมาคุมเลย
เอาสแลมมาคุมก็ได้บ่ฮ้อน
มาคุมเลยมันมองแล้วนี่นะ
เอา